ราคาไทยมาแล้ว Samsung Galaxy A32 5G ในราคา 9,999 บาท ใช้ชิป Dimensity 720 5G ให้แรม 8 GB กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบต 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ราคาไทยมาแล้ว Samsung Galaxy A32 5G ในราคา 9,999 บาท ใช้ชิป Dimensity 720 5G ให้แรม 8 GB กล้องหลัง 4 ตัว เลนส์หลัก 48 ล้านพิกเซล แบต 5,000 มิลลิแอมป์มีชาร์จไว ล่าสุดทาง Samsung ประเทศไทย ก็ได้เปิดตัวสมาร์ทโฟนที่รองรับ 5G รุ่นใหม่ อย่าง Samsung Galaxy A32 5G แล้วครับ โดยเป็นสมาร์ทโฟนที่มีราคาอยู่ที่ 9,999 บาท ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด 164.2 คูณ 76.1 คูณ 9.1 มิลลิเมตร น้ำหนัก 205 กรัม มีหน้าจอแสดงผล IPS LCD Infinity V Display ขนาด 6.5 นิ้ว ความละเอียด HD+ 720 คูณ 1,600 พิกเซล อัตราส่วน 20:9 ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Dimensity 720 5G Octa-Core ให้แรมมาที่ 8 GB ส่วนรอมให้มาที่ 118 GB รองรับหน่วยความจำเสริมแบบ microSD สูงสุด1 TB ระบบปฏิบัติการ Android 10 ครอบทับด้วย One UI 3.0 ให้กล้องหลังมาทั้งหมด 4 ตัว Quad Camera มีทั้งกล้องตัวหลักเป็นเลนส์ Wide Angle ความละเอียด 48 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 1.8 กล้องตัวที่2เป็นเลนส์ Ultra Wide ความละเอียด 8 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 สามารถเก็บภาพมุมกว้างสุด 123 องศา กล้องตัวที่3เป็นเลนส์ macro ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ถ่ายภาพระยะใกล้สุดที่ 4 เซนติเมตร กล้องตัวที่4เป็นเลนส์ depth ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.4 ครับ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 13 ล้านพิกเซล รูรับแสง f 2.2 มีเซ็นเซอร์สแกนลายมือที่ด้านข้างของตัวเครื่อง มีพอร์ตเชื่อมต่อ USB Type C มีเลือกทั้งหมด 4 สีคือ Awesome White Awesome Blue Awesome Black และ Awesome Violet ครับ ให้แบตเตอรี่จุใจ 5,000 มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว 15 วัตต์ Fast Charging ด้วยครับ สมาร์ทโฟนรุ่น Samsung Galaxy A32 5G มีราคาอย่างเป็นทางการที่ 9,999 บาท และจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในวันที่ 12 กุมภาพันธ์นี้เป็นต้นไปครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ